มีคนถามว่ารักษาโรคอะไรได้บ้างเราไม่เคยรักษาโรคอะไรให้ใครนะคะเรารักษาไม่ได้สักโรคแต่เราสามารถดูแลคุณได้ทั้งระบบแค่นั้นเองเรารักษาโรคไมเกรนไหมไม่รักษาความดันไม่รักษาเบาหวานไม่รักษาอะไรต่างๆนานาไม่เราไม่รักษาใครแต่เราจะมาดูแลสมดุลคุณตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะบางคนเป็นตะคริวบางคนเป็นอะไรนะ ขาชามือเท้าชาบางคนเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเราไม่รักษาแต่เราไปปรับสมดุลให้อะไรเกินอะไรเสื่อมอะไรถอยอะไรน้อยอะไรมากอะไรเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปปรับให้มันเป็นสมดุลเพราะมันสมดุลทุกอย่างในร่างกายสมดุลมันจะไม่เกิดภาวะที่คุณเป็นอยู่นะคะไม่รักษาฟังปากชนิตาชาของครูไม่เคยรักษาใคร แต่เมื่อไหร่ที่สมดุลในร่างกายคุณดี หัวจรดเท้าของคุณจะดีและสวยและขาวและวิ้งดูครูเป็นตัวอย่างหลายคนไม่เชื่อว่าครูไม่ศัลยกรรมครูไม่อยากออกมายืนยันนั่งยันนอนยันหรือไปยันตรงไหน เอาเป็นว่าเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะคะครูสวยด้วยสมุนไพรครูสวยด้วยสินค้าของครู นี่คือสวยแล้วเหรอสวยกว่าตอนเป็นป้าห้าบทนะคะสวยกว่าตอนเป็นยายห้าบทที่สอนอยู่เพราะทุกอย่างเซลล์ทุกอย่างมันดีขึ้นเซลล์มันเด้งขึ้นเด็กขึ้นทุกอย่างเส้นผมดีขึ้นทุกอย่างผิวพรรณในร่างกายดีขึ้น นะคะการพูดการอะไรเจ็ดปีไม่หาหมอไม่รู้การันตีได้ไหมเจ็ดปีไม่หาหมอเจ็ดปีไม่กินยาเคมี ไม่รู้ว่าการันตีได้ไหม ก็พูดได้แค่นี้ นะคะว่าไม่ได้รักษา แต่สมดุลในร่างกายครูดีถูกปรับน้ำหนักครูไม่เคยขึ้นเคยลงนะเต็มที่ขึ้นสองโลเต็มที่ลงสองโลอยู่แบบนี้ทั้งๆที่กินกาแฟวันละ สองสาม แก้วทั้งๆที่กินหมูกระทะวันละสี่ชุดทีละสี่ชุดห้าชุดหกชุด แต่สมดุลเราดีนะคะแค่นี้แหละที่ครูจะบอกนะคะเพราะฉะนั้นกินสมุนไพรไม่ต้องกลัวนะคะสมุนไพรครูที่ทำมาตอบปัญหาคนที่อยากมีภาวะสมดุลในร่างกายดีไม่ต้องเฮ้ยรออีกสามเดือนเป็นมะเร็งรออีกสามเดือนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอีกสามเดือนเป็นนู่นเป็นนี่อีกห้าเดือนเป็นนั่นอีกสองปีเดินไม่ได้อีกสองปีเป็นตะคริวอีกสองปีเป็นนู่นนี่ไม่ต้องไปรอค่ะกินตอนนี้ให้แข็งแรงตอนนี้ไปเลยนะคะ